สามารถ ท่านได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับสำหรับ Paul Harris Fellow สิบสอง เหรียญครับ พี อาร์ อี วาย สิบ และเพิ่มสมาชิก แปด ท่านครับ สโมสรถัดไปครับสโมสรกรุงเทพใต้ ท่านนายกรับเลือกแอนดรูว์แม็กเฟอร์สัน ท่านไม่อยู่นะครับ ต่อไปเป็นสโมสรกลุ่มที่สี่กลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่สามผู้ช่วยผู้ว่าการภาค วิชัยอิงโพชัยครับท่านนำนายกรับเลือกทิติยุทธพิชยโยธินนะครับสโมสร ROTARY ดุสิต ท่านยังไม่ได้กำหนดพี Paul Harris Fellow นะครับแต่ท่านจะเพิ่มสมาชิกหนึ่งท่านครับ ตามด้วยนายกรับเลือกชัยพัฒน์ประสมทองครับ Paul Harris Fellow หนึ่ง เพิ่มสมาชิกหนึ่งครับ และท่านนายกรับเลือกยุพดียุพดีคีรีจากสโมสรสาปทุมนะครับ Paul Harris Fellow สามเหรียญครับ และเพิ่มสมาชิกสี่ท่านครับ อีกครั้งนะครับ สโมสร ROTARY สาปทุมท่านนายกรับเลือกยุพดีคีรี เป้าหมาย พี เอช เอฟ นะครับสามเหรียญและเพิ่มสมาชิกสี่ท่านครับ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มที่สี่ค่ะ ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคดำรงพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยาจากสโมสร ROTARY พระนคร ท่านนายกสโมสร ROTARY นายกรับเลือกสิริพรสงบธรรมจากสโมสร ROTARY ปทุมวัน พอลแฮริสสิบเหรียญค่ะ และเพิ่มสมาชิกสองท่านค่ะ สโมสร ROTARY บางรักนะคะนำโดยท่านนายกรับเลือกพิกุลวราภาคนะคะพรแฮริสค่ะสิบสองเหรียญค่ะ และเพิ่มสมาชิกอีกห้าท่านค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจากสโมสร ROTARY พระนครนะคะท่านนายกรับเลือก วีรพัทราสตวศินค่ะพรแฮริสสามเหรียญและเพิ่มสมาชิกสามท่านค่ะ
ต่อไปเป็นกลุ่มที่ห้านะครับ ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคมาลีขำรักตระกูลจากสโมสร ROTARY ปทุมวันครับ เป้าหมายนะครับสำหรับท่านนายกรับเลือกณัฐนัญญาอัศวนิชากรจากสโมสร ROTARY สาทรครับพอลแฮร์ริสเฟลโลห้าเหรียญครับ เพิ่มสมาชิกสามท่านครับ ต่อไปเป็นสโมสร ROTARY ธนบุรีนะครับโดยนายกรับเลือกวีระถนอมศักดิ์ครับพอลแฮร์ริสเฟลโลห้าเหรียญครับ เพิ่มสมาชิกสี่ท่านครับ ต่อไปนะครับสโมสร ROTARY สีลมครับ นายกรับเลือกอรัญญาทวีลาภา พรครับพอลแฮร์ริสเฟลโลสามเหรียญเพิ่มสมาชิกสี่ท่านครับ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มที่หกค่ะ โดยท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคบัญชาพัชนะจากสโมสร ROTARY ดอนเมืองนะคะ สโมสร ROTARY วัฒนาในพระอุปถัมภ์นำโดยท่านนายกรับเลือกศาสตราจารย์ดรชัยยงพรหมวงศ์ค่ะพรแฮริสสี่เหรียญและ ห้า อี อาร์ อี วาย ค่ะ เพิ่มสมาชิกสามท่านค่ะ สโมสร ROTARY ลุมพินี โดยท่านนายกรับเลือกสุรเดชสุดฉายานะคะ เป้าหมายพรแฮริสสองเหรียญและเพิ่มสมาชิกสองท่านค่ะ
กลุ่มที่เจ็ดนะครับท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคณัฐพลจุติเลิศประเสริฐสโมสร ROTARY พระปิ่นเกล้าธนบุรีครับ นายกรับเลือกปรมัตถ์สิริฤทธิชัยครับจากสโมสร ROTARY กรุงเทพชัยนาทาวน์เอา ขอประทานโทษครับขอ ท่านนายกรับเลือกยานีดำรงจักรจากสโมสร ROTARY เยาวราชครับเพิ่มสมาชิกแปดท่านครับ ท่านนายกรับเลือกปรมัตถ์สิริฤทธิชัย จากสโมสร ROTARY กรุงเทพชัยนาทาวน์พอยเลสเฟโลสองเหรียญเพิ่มสมาชิกสามท่านครับ ต่อไปครับ นายกรับเลือก มีนาเลิศธารากุลจากสโมสร ROTARY สัมพันธวงศ์ครับพอยเลสเฟโลสามเหรียญเพิ่มสมาชิกห้าท่านครับ
ต่อไปเป็นกลุ่มที่แปดนะคะ โดยท่านผู้ช่วยผู้ว่าการภาคสุกิจเจริญสุขสโมสร ROTARY กรุงเทพเบญจสิรินะคะ ท่านนายกรับเลือกอภิชาติสุดแสวง สโมสร ROTARY กรุงเทพเบญจสิริ พอแฮริสสี่เหรียญนะคะและเพิ่มสมาชิกสามท่านค่ะ และจากสโมสร ROTARY กรุงเทพคลองเตยนะคะ นายกรับเลือกณัฐพัฒน์โชติประวัติค่ะ จากพอแฮริสนะคะหนึ่งเหรียญและเพิ่มสมาชิกสองท่านค่ะ